สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาดูเครื่องมือใหม่ใน Photoshop Beta นะครับ เป็นเครื่องมือซึ่งถ้าเกิดใครใช้ Retouch แล้วจะต้องชอบมากนะครับ มันคือฮามากเลยอะมันไม่ต้องมานั่ง replace Content-Aware fill อะไรไม่ต้องละนะครับ เรามีตัวเนี้ยอย่างตัวนี้นะครับ พอผมทำเสร็จแล้วผมทำให้ดูเนาะเนี่ยผมเอาตัวนี้ออกนะครับ ผมเอาคนเป็นเงาเงาตรงนี้ออก เอาคนที่นั่งนี่ออก เอาป้ายตรงนี้ออกนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยแต่ก่อนเนี้ยมันต้องมา select แล้วก็มา Content-Aware fill นู่นนี่นั่นเยอะนะครับ หลายขั้นตอน แต่ตอนเนี้ยมันสามารถจะทำได้ง่าย ๆนะครับ ในเครื่องมือที่ใช้ที่เรียกว่า Remove Tool ตัวนี้นะครับ จะมาแทบแทบจะมาแทน Spot Healing Brush กับ Healing Brush อยู่แล้วนะครับ เป็นเครื่องมือใหม่ซึ่งอยู่ใน Photoshop Beta Photoshop ตัวเนี้ยมันจะอยู่ใน Creative Cloud เนาะเข้าไปเปิด Creative Cloud Desktop ปกติเนี่ยโปรแกรมจะอยู่ที่ All App นี่นะครับ ให้เข้าไปที่ Beta App แล้วโหลด Photoshop Beta Install เข้ามานะครับ มันจะมีปุ่ม Install ตรงเนี้ย แต่อันเนี้ยผม install ไว้แล้วนะครับ มันก็เลยเป็น Open โอเค วิธีการวิธีการนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ sample all layer เนี่ย มันก็จะทำงานกับตัวตัวเนื้อไฟล์เนาะ ผมก็บอกเฮ้ยไม่เอา ผมจะทำงานกับไฟล์เป็น layer อีก layer หนึ่ง ผมก็คลิก sample all layer นะครับ แล้วก็ default มา remove after each stroke นะครับ ก็ก็คือพอเราระบายทีหนึ่ง มันก็จะจัดการ remove ให้เลยนะครับ ผมสร้าง layer ใหม่มาแล้วคลิก sample all layer ไม่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ซูม อ่ะผมลองซูมดูร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับ นี่ไอเสาตัวนี้ เสาเสาระเบิดจรวดนี่นะครับ เสาเสาดับเพลิงเนาะ เนี่ย ผมก็แค่ระบายเลยครับ เนี่ย ระบายปุ๊บ เอาเงามาด้วย เอาเงามา เดี๋ยวเงามันจะมีด่างๆอยู่ เนี่ยครับ ระบายปุ๊บ ระบายครบๆเนาะ มันก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้สีตัวเนี้ยไปเซตได้ใน preference นะครับ เนี่ย ผมก็ระบายให้เรียบร้อย เห็นไหมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ ไอ้ตรงนี้มันเลอะเทอะใช่ไหมไม่อยากให้เลอะเทอะระบายอีกทีนึงเห็นไหมเรียบร้อย เนี่ยครับ เกลี่ยเรียบร้อยไอ้ตัวนี้ป้ายผนังตัวนี้ไม่เอา เนี่ย เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ซูม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ดูเลยก็ได้ ว่ามันอุ้ย ว่ามันแนบเนียนแค่ไหน เนี่ยครับ ดูสิ เนี่ยครับ ดูถ้าเกิดไม่บอกก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ มันมีอีกอันก็คือ remove after each stroke เนี่ยถ้าเกิดเช็คออกนี่คือเราระบายแบบบางที่ขอระบายแล้วมัน ระบายใน การ stroke brush ทีเดียวมันไม่ค่อย work อ่ะก็เลย สามารถทำแบบนี้ได้ครับ เช่น ผมบอกว่าผมจะระบายตรงนี้ ผมอยากแล้วผมยังไม่ให้มันลบ ผมระบายตรงนี้ด้วย เนี่ย ผมระบายหลาย ๆ ที่ ปุ๊บ แล้วถ้าเกิดว่าเสร็จแล้ว ผมอยากให้มัน remove ค่อยกด enter หรือกดปุ่มเครื่องหมายบวกตัวเนี้ย ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันทำให้แล้ว ดูสิ นี่ซูม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย ชีวิต เนี่ย ผมอาจจะระบายตรงนี้อีกทีหนึ่งให้มันลองคิดอ่ะ enter เนี่ย ให้มันลองคำนวณให้อีกทีหนึ่ง ว่าอย่างไงดี อย่างเงี้ยนะครับ ดูสิ คือชีวิตดีขึ้น ดีงาม ดีงามนะครับ ลองใช้ดูเชื่อผม มันดีงามมากนะครับ ขอเช็คตรงเนี้ย ไอตัวนี้เหมือนกันเนี่ย คนตัวเนี้ย ผมอ่าระบายแบบปุ๊บ ระบายเลย เอาไปรวมๆแบบนี้ปุ๊บ นี่ ระบายเสากลับมา ให้มันคำนวณเสา เห็นไหม คน คน ระบายผู้หญิงก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันเอาเฉพาะผู้หญิงออก คุณเห็นปะ เนี่ย เนี่ย อ่ะ ผู้ชาย ไม่รู้ผู้ชายผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ย รึบ เนี่ย เอาเสามา มีป้าย มีเสา เป็นป้ายอะไรเงี้ย เนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราไม่สังเกตจริงๆเนี่ยครับ นี่ซูม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือ full size เนาะ อย่างมากก็คือไปเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย เรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จละ เสร็จแล้วนะครับ เนี่ย แจ่มปะ เยี่ยมยอดนะครับ คือ บางทีดูรูปอย่างเงี้ยครับ ไม่บอกไม่รู้นะว่าเคยมีคนมีเสานี่อยู่ คือมันดีงามนะครับ ลองดู ลองดูนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ใครที่มี Creative Cloud นะครับ เป็นสมาชิก Creative Cloud เปิด Creative Cloud Desktop เนาะ เข้ามาที่ Beta App โหลด Photoshop Beta มานะครับ Install ขึ้นมาแล้วก็ลองใช้ดู นะครับ ปุ่มอยู่นี่ อยู่ เหนือใต้ Spot Healing Brush เหนือ Healing Brush Tool เป็น Remove Tool นะครับ อันเนี้ยเทสมาได้พักใหญ่ละ ใกล้ละ ใกล้จะ Final เต็มทีละ อีกสักพักก็จะไปออกมาอยู่ใน Photoshop สองพันยี่สิบสาม คือ Photoshop รุ่นต่อไปนะครับ อาจจะไม่อัปเดตครั้งหน้าหรืออีกสองครั้ง มันมาแน่นะครับ อาจจะเป็นอีกสักเดือนสองเดือน เผลอจะเร็วกว่านั้นด้วย เพราะว่ามันใกล้ Final เต็มทีละ โอเค ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ เอาไว้พบกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ